สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้น้องลีโอไม่รอช้ากลัวแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเป็นห่วงพร้อมขอบคุณงานที่วัดหนองขอนอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลังจากกลับมาถึงบ้านทันทีน้องลีโอมีโพสต์เมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบห้านาทีมีข้อความว่าแฮชแท็กขอบคุณเจ้าภาพประจวบดีงามขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณแม่แม่ขอบคุณพี่ซันพี่ปอพี่วิตำบลหินเหล็กไฟถึงบ้านปลอดภัยครับโพสต์นี้ก็เป็นโพสต์แรกและโพสต์ล่าสุดของน้องลีโอในวันนี้นะครับไปดูของแม่เพ็ญบ้างนะครับแม่เพ็ญมีโพสต์บรรยากาศในงานมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมด้วยนะครับ ต่อมาแม่เพ็ญก็มีโพสต์ขอบคุณป้าสุมีข้อความดังนี้ขอบคุณป้าสุที่ว่าจ้างน้องขอบคุณอ่างเปาด้วยนะคะประจวบคีรีขันธ์นะจ๊ะและอีกหนึ่งโพสต์นะครับแม่เพ็ญมีโพสต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาให้ในงานนี้มีข้อความว่าขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณมาลัยหน้าเวทีขอบคุณทุกกำลังใจแฮชแท็กประจวบยิ้มสิยิ้มสิแฮชแท็กขอบคุณบ้านรักลีโอ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับน้องลีโอหลังจากจบงานที่วัดหนองขอนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ